สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ boxskin Gaming นะตอนนี้ก็อยู่กับฮีโร่แมกมัสนะครับผม บวกเลยดีกว่าไปพวกเนี้ยบวกเลยดีกว่าไป ไป เติม นี่จะบวกอย่างเดียวนะเล่นแมกมัส ก็มีคนขอมาอีกแล้วนะครับผมสำหรับแมกมัสนะ ถ้าเราบวกเนี่ยโดน hammer แน่เลยว่ะรอบเนี้ย เดี๋ยว เฮ้ยกระตุก ไม่ได้เลย เดี๋ยวเข้าไปหยอกสักทีก่อน เดี๋ยวเราไปลานรูนต่อ เลนกลางเป็นเป๊ปเจอกับโซสติลเลอร์แล้วผมแล้วก็เลนล่างเป็นวิชแฮกกับไมดาร์เจอทางอาบาดอนกับวูสแบ็กนะ แชะเอ้า ตัวเดียวไม่ได้ ไปละ ลานรูนดีกว่าเผื่อจะได้แฮทนะ วิ่ง488เจอเปล่า รอผมอีก5 วิ
เอ้า
ลืมบอกว่ะโทษที
กูไม่ได้มอง
บนนะดู
มาแล้ว เอาได้ปะ
ไปบนเลย
น่าจะได้นะผมว่า ไม่น่าจะเป็นปัญหา วิ่งไปเลยวิ่งไปเลย เข้าเลยครับเข้าเลย โอ้โห
ไม่กดขวดให้กูอะ
เฮ้ยมันมีขวดนี่หว่า เชด เวรกรรมครับโซมีขวดว่ะ
มันได้คีฟโดนกด
โอเคโอเค
เล่นกลางโดนกด
เดี๋ยวผมไปล่างละ มันต้องได้สักเลนดิวะ
รอในป้อม
ได้ไหมล่ะมีคอมโบป่ะ
ผมมีแค่12
ไล่มันออกมาไล่มันออกมา เฮ้ยตัวหลังตัวหลังได้ตัวหลังได้ไป ตีครับผม โอ้โหไอ้เหี้ยออกไม่ได้ว่ะ <laughs> กูโดนป้อมตีตายอีกแล้ว
โทษ
มันออกไม่ได้ว่ะ เดี๋ยวเอาบัตรชาลิกนะครับผม ไปลุยกันต่อ เลนกลางหายว่ะ
เฮ้ยลุนบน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 
บนยังไงไม่มีใครตัดหรอก
ลุนบนนะลุนบนนะ
เฮ้ยล่างเดี๋ยวผมไปช่วยต่อแป๊บนึง
ดับเบิลเลยสัส
บนโดนกดยาวๆเลยครับ เติมเลือดแล้วนะโอ้โห
โอ้เจ็บแม่งตีแรงว่ะ
หยาบสัตว์ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาครับผม นี่มันทีมงานคุณภาพนี่ว่ะ เอาอีกแล้วเหรอ คุณภาพทุกเกมเลยมั้งเนี่ย จิ๊กจักจิ๊กจัก
ตามครับ
กลางคอมโบเดียวน่าจะตายนะผมว่า บนแป๊บนึงอย่าเพิ่งใจเย็น
ได้ได้ถ้าเองมาแทง
มา
The enemy is advancing.
เดี๋ยวอ้อมเดี๋ยวอ้อม ไล่มาเลยไล่มาเลยให้ผมตันก่อนนะค่อยคอมโบมาเลยมาเลย สวยครับ ไม่มีลูนด้วย ให้นินจาฟาร์มหน่อยวะนินจาฟาร์มบนต่อก็ได้มั้ง ไม่น่ามีปัญหาผมว่า มันน่าจะยังไม่หวานเห็ดน่าจะยังไม่ต้องซื้อหรอก รูล่างรูล่าง
โอเคครับ
เดี๋ยวไปวิ่งกลางต่อเลยครับผม เฮ้ยโอ้โหวิ่งกลางต่อไอ้สัตว์
กำลังจะมาวิ่งละ
ไปแล้วกู
วิ่งล่างชัวร์วิ่งล่างชัวร์
เรียบร้อย พลาดว่ะไปโดนกลางน้ำ
เอาเลยเอาเลย
ทันปะเนี่ย ไม่ทันด้วยครับ เอฟตันไม่โดนเหรอ สวย โอ้เตะพลาดด้วย ครบเลยมึง ดังได้อยู่วุสแบกจังหวะนี้ยังไง ได้ฆ่าไม่ได้หรือเปล่าไม่ได้ฆ่าครับผม ที่ผมซ้อนดีว่ะ นั่นไงเพื่อนดีนายได้นะเมื่อกี้
ไม่เองไม่บอกไงข้าก็เลยไม่ได้ดีนาย
โอ้เจ็บเจ็บเจ็บ
ลงมาเสียบแม่
เดี๋ยวไว้
มาว่ะเอาในน้ำเอาในป่าเนี่ยเอาในป่าเนี่ย
งเลย
โอ้
โอ้แม่งออแล้วอ่ะ
อ๋อเหรอ
สามตัวสามตัว
ไม่มีมานาไม่มีอะไรเลยนะ
เนี่ยแม็กนัสเสียบไอ้ไม้นัดใส่ปุ๊บจบแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยอาร์บดอนเนี่ย
เออได้นะเว้ยได้นะเว้ยลองอ่ะ ลองเลยดีกว่าไปลองเลยดีกว่าพูดอย่างเงี้ยลองเลยดีกว่า ไอ้ <laughs> เหี้ยโคตรแรง ผมอ้อมหลังอยู่ผมอ้อมหลังอยู่ ไปแต่ตัวผม เอ้ย โหดว่ะ มัน
เริ่มมีกลิ่นแล้วนะ เด็กๆไปน้อง
เก้า
โดนนี่เตีย
ชิบะ
คี
อย่างนี้ก็ได้วะ
มึงไปยืนให้คลิปตีอ่ะกูก็ว่ามึงกลับไปแล้ว
โถ่เอ้ย
ถอยก่อนเพื่อน
เลนกลางตัวอะไรวะ <coughs> กลางเปล่ากลางเปล่า
มาเอามานามาเอามานา
ไม่มีปัญหาไม่มี เดี๋ยวเก็บรวมแป๊บนึง
เนี่ยเดี๋ยวไม้ด้าไปด้วยคอมโบเดียว ผมหวานกลางด้วย
รอบิงก่อนได้ไหมรอบิงก่อนได้ไหม
เหมือนไม่เหมือน นั่นมันมาแล้วมันเดินตามมาเลยถอยก่อน
The enemy is advancing.
เยอะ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 
เฉยรู้ด้วย มันแสนรู้จังวะเนี่ย
กลัวอะไรวะเป็นกูแทงสวนมาแล้วเนี่ย
เออแสนรู้จังวะ กูแทงเลยนะ โอ้ยสัตว์กูกำลังจะแทง โอ้โห วุ้สแบก บ้าไปแล้ว
แหมมันช่างหอมฉุย
The enemy is advancing.
โอ้ยอยากไปบวกว่ะ10 วิ ช็อตนี้กำลังนวยนะ เอาดินจากูยังไงเนี่ย อื่นๆนี่เนี่ยนินจาเนี่ย เป๊ปต่อยไปได้สวยครับผมเก็บได้1 ตัว9 นาทีไม่ได้บิงเลย นี่แก๊งดีขนาดนี้ยังไม่ได้บิงเลยเนี่ย
The Legion have overrun a Hellborn FOB.
งั้นเดี๋ยวผมขอฟาร์มมาบิงก่อนแป๊บนึง ตามมาตามมา มาเร็วเร็วเร็วทันนะผมว่า
ไม่ กูมีมันมี
ทันปะ โอ้
ซื้อหวาดฟ้าไป ต้องเตะช็อตนี้แล้วเหรอ ที่เดินมาแล้วแม่ง ไมคูดอนมาสกิ
หายว่ะ เขาน่าจะรู้นะผมว่า มาแล้วผม สวย ไม่ด้าสวยจังหวะนี้ โหเก็บต่อไม่ได้อ้าวได้ครับผม เรียบร้อยเสียไปอีกหนึ่ง โอ้โหเหี้ยตันว่าวไอ้สัตว์ ตามดิตามดิไปไหนอะ
โอ้ไม่รู้จัก
ไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยไม่เห็นเลยสัส
ตามไหมล่ะมึง
ไม่น่าตามเชื่อคำพูด
กูอีกแล้วเหรอ
คุณตามมึงทีไรไม่ตายทีแต่เกมที่แล้วละ
ไอ้เหี้ย เอาเปล่า เหมือนมาว่ะ เอาไงครับ เล่นไหนเล่นไหน
เอานี่ก่อนป้า มันหวานนะ โอ้จะโยนไว้
เอาดิเอาดิสารงานต่อหน่อย มา มันยากจังวะ ชิบลักหลบโดนตันไปครับผม ตันไปสวย ยังได้อยู่ยังได้อยู่ เรียบร้อยเดเวลไป วัชลิกโอเคได้แล้วแล้วก็ มา เจอหน้านี้บวกเลยนะ เอ้าสวยครับผมมีดัดด้วย เรียบร้อย บินไปดิ แต่สกอร์เรายังอยู่คงที่นะ ยังค่าศูนย์อยู่เลยอะ
เดี๋ยวเดินไปรีมานา
assist นี่ไป10 ตัวแล้ว ครับผม ถึงจะค่าน้อยแต่ก็มีบทบาทนะ ทีมเขาไม่มา def เลยวะ
Hellborn have overrun a Legion FOB.
หายไปยาวเลยครับ
เจคุณได้บิงละ
เดี๋ยวเอานี่ดีกว่าเดี๋ยวค่อยออกแท็บเล็ตทีหลัง
ต่อเลยนะล่างต่อเลย
เอาไงกลางหรือ def
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยว
เสียงใครเป่านกหวีด
ตันสองตันสองโอ้โหลูดไม่ถึง เรียบร้อยครับผมต้องมีลาดกันบ้างแหละ
เฮ้ยเอาแล้วต้องตัว
ไล่อยู่ไล่อยู่
The enemy is advancing.
ปาดไป
Dig two graves.
มาแล้วครับ2ตัว
Ursa has gone kinetic.
โอเคได้แล้ว Spell Shard นะ
แก้หวาดหูเปล่าวะตรงนั้น
เออมันมาแก้หวานมั้ง
กลางยังไง
บิงแทงพุทแบกกับกูศาสตร์ได้
รอทางนั้นอะ
เพื่อนโดน
ให้มันโดนก่อนวะ
โอ้โห ไม่ถึงว่ะ
เริ่มมีกลิ่นแล้วนะ
ไอ้เชี่ยเอ้ยเฟลเลยเว้ย ตามไปก่อนตามไปก่อนตัวไหนก็ได้ตีไปก่อนกูตันให้ตีไปเลยตีไปเลย
Set 'em up and knock 'em down.
เอ็กโซติก
วินวอล์กวะ
ไม่ตาย ว่ะ
The enemy is advancing.
เฮ้ ย
Dig two graves.
เย็ดเช่ เอาว่ะเอาว่ะไอ้สัส
ตายเฉยเลยจัด ป้อมไปเลยป้อมไปเลย เฮียมันเกิดแล้ววะ
ยิ่งกว่าริวจิตสัมผัส
จนได้จนได้ครับผม รอดอยู่มั้ง เอ้าโอ้โทษโทษโทษ ว่าจะติ๊กให้มาเก็บแม่งเดินไปเก็บเองเฉยเลย
เฮ้ยเอาไปเลยไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่ซีเรียสอยู่แล้ว
ไม่ใช่เมื่อกี้ตันโดนเพราะมันจะมีออร่าขึ้นตรงนี้นะ
ตัวทองก่อน
ออร่าของโซสติลนะ
เฮ้ย
มาเข้าเลยทั้งนั้นนะ ไปแล้ว บรรเลงก่อนเลยกู slow แล้วครับจังหวะนี้ slow ไปแล้วมาสะบัดไปขนมึงอะสะบัดไป ไม่ คอมโบคอมจอยเรียบร้อยครับ แฮมเมอร์ BKB ครับผมแล้วก็โซติดก็มี BKB เหมือนกัน
The enemy is advancing.
อยู่ที่ว่าเราจะเปิดก่อนมันได้หรือเปล่า
แม่งหวานไว้เฮียหวานตรงไหนวะ
ผมแบกแปลกลางเลย เดี๋ยวผมจะออกเป็นทางหน้าของแท็บเล็ตนะไอเทมต่อไป เอามาเพิ่มความผิวนะครับผม
ยิงไม่แทงแล้วเนี่ย
ไอตัว
ตัวท้องตัวท้องใจเย็นกูตันไม่ได้ รอได้ปะล่ะเดี๋ยวผมไม่ติ เนี่ยเอาหน่อยเอาหน่อย บุกเลยบุกเลย
รอตัวทอง
บุกเลยบุกเลย คอมโบสวยครับผมมาแล้ว
Continue.
เหี้ยเอ้ยโซแอนตี้ เหี้ย ประสาทวิ่งออกมาแล้วเชียวไม่ทันว่ะ
10 วิมีอันติ
เมื่อกี้เหมือนจะสวยนะแต่สตันไม่หมดนะครับผม
บูทแบกก็ได้อยู่นะ
เอายังไงเตะออกไปให้เพื่อนหรือเปล่า บูสแบ็กรอดไหม น่าจะไม่รอดนะ แม็กบิงไปเคลียร์ได้ครับผม
ขนาดนี้มันคนหรือขี้กันวะโอ้ไม่รู้จัก
The Hellborn have overrun a Legion SOB.
ตบกูยังลูก
ไปแล้วโหพี่แม็กเกมนี้ดุจริงๆครับ
นี่ขจัดไปสามแล้วเหรอ โอ้ไม่รู้จัก
Collect your trophy.
ตบกูยังลูก
มึงไม่ตีนี่มึงกลัวจะไปล้าง
สกอร์ผมก็ค่า5ตาย5นะ assist ไป13ตัวครับ มี 2,700 เอาอะไรเดี๋ยววะ ผมน่าจะเอา
เกือบตายไอ้เรื่องจริงเลย
แท็บเล็ตแหละผมว่า เอาแท็บเล็ตก่อนแล้วก็ค่อยออกบูทวับอีกทีหนึ่ง ดีนายดีนาย
Negative, soldier.
เอาจังได
ในป่าเนี่ย
โอ้โหโหดจังวะ โอเคหวานผมทำ มองเห็นดีอยู่นะ เช่ ถอดเสื้อว่ะ บนตัวหนึ่ง
ของบนไหนเสีย
หยอกไปครับผม เดี๋ยวการปิดเตะเป๊ปก่อน อุ้ยผลักไม่ได้
โอ้ยอะไรวะ
ตัวทองหมดเลยเหี้ย
จบละจบเลย
เอายัง
ตัวทองหมดเลยสัตว์
แทบร้องอ่ะ BKB ทั้งทีมครับ
ยังไม่อันติ จัดไป
เฮ้ยแม่งนั้นไปเก็บไอ้กูหน่อยมันตกอยู่ในป้อมตกอยู่ในป่า
แต่กูไม่มีวาร์ปไปดิ
Enemy is advancing.
มึงก็พิงหนีก็ได้ไปเก็บไว้หน่อย
ไปเดี๋ยวไปดูให้ไอ้เหี้ย เดี๋ยวร้อนเนี่ย
The Legion have overrun a Hellborn SOB.
เกิดกันทันกันทันอยู่ในป่าเนี้ยในป่าเนี้ย ป่าข้างป้อมตรงเนี้ย
ระวัง
เห็นไหมเห็นไหมน้ำแสงป่ะเออ
ไป
Simian target eliminated.
เยสเคเอาของด้วยว่ะ
ไอ้เหี้ยคอมันตายเลยจังวะ
มีวุฒแบกเหรอ
มีบนแหวกไงเออ
อ๋อลืม
หาเลยแค่เดิน
เอาไงตัวปลอมนี่หว่า
เอาความโมเมนต์เอานอกป้อมเนี่ยไม่บวก
โอเคโอเค
ขอ
โอ้โห
ไม่ได้แล้วน่าจริงนะ
Not cool, brah.
เดี๋ยวกูไปก่อนนะเพื่อนโชคดี
มันซ้อนน่าจะ
เนี่ยหาจังหวะบวกมันได้เลยมันไม่คม
ยิ่งเลทแม่งยิ่งถึกว่ะมาดอนเนี่ยมาละ
ทีมลงแล้วใครเป็นลง
เฮ้ยหาเดิน
ดีครับผมดีดีสวยอยากย้าย อยากย้ายอยากย้าย
ต่อยหาย
เอ้ยเก็บมันได้หนึ่งขึ้นได้นะ
เนี่ยเลนกลางอ่ะไปเลย เปิดก่อนหน้าโอเคอ่ะ
เนี่ย
ไปครับผมสาดเรียบสวย ทำให้ดีนะจังหวะนี้
Four wipeouts in a row.
โอ้โห
เหี้ยอะไรเนี่ย
มึงขึ้นไปลึกจังวะ ไอ้สัตว์ ไม่ได้ แล้วใครถือของวะเนี่ย
บูทแหวก
บูทแหวกไงไม่เห็นอะไรตะเกีย
เอาเหรอ ไม่ดูเหี้ยเลยกู
อันตีว่าไงเอ๊ะ
ระวังดูไอ้ตีโซนนะเว้ยบอกไว้ก่อน
โอ้ไม่รู้จัก ตบกูยังลูก
สเต็ปเราตันแล้วถอยก่อนนะครับผม หาจังหวะเข้าใหม่นะ
ติดข้างหลังเดินไปสาดข้างหน้าแม่งไอ้เหี้ย
อ๋อ
เอาไง40 วิ ตัวยืนมันตายด้วยอ่ะ
ต่อดิ
ไปดิ
อยู่แถวนี้แล้วเดี๋ยวมันก็มาให้ฆ่าแหละมันอยู่กันเรื่อยๆ
นี่เอาค่อยเก็บไปเปิดให้ก่อน
เยอะจัด มีไปดอนแม่งแปลงร่างตลอดเวลาเลยเว้ย เยี่ยมมหากาพย์ตัวทองจะชัด โอ้ยขยมไอ้เชี่ยเอ้ย
They're getting hacked. Dude, this is getting brutal.
เรียบร้อยครับผม
เด็กๆไปน้อง
โอ้กูโดนอะไร วะ
On Kinetic, select your trophy.
ต้องขอภาพ replay แล้วเนี่ยง่ายเมื่อกี้ผมโดน skill อะไรไม่รู้คือเท่แน่แฮมเมอร์เดินไปละ ตรงเนี้ยมันไม่น่าจะมีอะไรนะผม โดน skill อะไรวะแม่ง blink ไม่ได้ โคตรหยาบเลย
The enemy is advancing. The Legion have overrun a Hellborn FOB.
แตกครับผม
The Hellborn barracks were liquidated.
โอ้ยนำดีๆแม่ง พลาดจังหวะเดียวไปเลย
The Hellborn barracks were liquidated. The enemy is advancing.
เกิดมากันไหมมีคนดันไม่ได้
อายุดีกว่าวะ
มีตายเจอกัน
ไม่เอาเฮกดีกว่า
แฮมเมอร์ตันไปแล้วนะ
ลงแล้วลงแล้วลงแล้ว
Overrun a Hellborn FOB.
โอ้ยสัตว์ยกไม่ขึ้นไอ้เหี้ย
กูหลบก่อนเหี้ยแม่งตีโคตรแรงเลย สัตว์ ลามมาสองครับผม นี่เชี่ยเอ้ย แม่งไม่ตีแรงจังวะแฮมเมอร์
ตัวทองกูทำเหี้ยไม่ได้เช็คมันไม่ได้
เออว่ะลำบากสัตว์อะ ยื้อไปก่อนยื้อไปก่อนเอาป้อมบนอยู่ ไปแล้วกู เฮีย ล่างล่างบุกเลย
ใครมาบอกสั่งกูบอกว่าไม่มีใครมา
สวยได้แล้วน่ะ โอ้ยทีเดียว
โอ้นิดเดียว
เวงกรรม
ใครสั่งบอกว่าเมื่อกี้ กูเห็นแม็กนัทวะแบบว่าโอ้โห
วับกลับบ้านกูก็งง
กูว่าผิด
เหี้ยสักกูอ่ะกูไอ้พ่อแม่ง เหี้ยน้องกูจะกลับอยู่แล้วไอ้เหี้ยนั่นก็เข้าอีก
ไม่ กู warp จากบนไว้แล้วทีนี้กูกด
วับกลับบ้าน
warp เบิ้ลอ่ะแม่ง warp กลับบ้านเฉย เวนเอ้ย
การเดี๋ยวนี้วับไป
ไม่มากันเหรอ
ต้องมากันวะ
แล้วมึงวาร์ป
นี่เชี่ยตัวทองกูโคตรเจ๋ง เจ๊แม่งดูดเลือดใหญ่ปะเนี่ยไอสัตว์ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ไอสัตว์ที่1,000ไอ้เหี้ย
เจ็บมึง มีดำ
ประมาทว่ะ
หลังๆเริ่ม
มีเจาะเกาะ
มั่วเนี่ย
The enemy is advancing.
นินจาออกของเที่ยแล้วมันไม่ damage
The Legion have overrun a Hellborn FOB.
ของนำโคตรเยอะ
ออกของให้มันฉลาดเลย
มันมีดำ
ออก
ไอสัตว์อาย เย็ดแม่มีอาย
โอ้โหติ
เรียบร้อยครับผม
ตายหมด
อ๋อไม่ละมึง แม่งพาเพื่อนมาด้วยครับผม โหแปลงร่างได้ตลอดเย้ยตีโคตรแรงเลย เรียบร้อยมึงกดเขียวโดนล่างแห่ด้วยเวฟไหมเวฟไหมจังหวะนี้ มันตีไม่มีหรอโอ้ย3 วิ
Ursa has gone kinetic. The Legion have overrun a Hellborn FOB.
เนี่ยเมอร์
The enemy is advancing. The Hellborn barracks are liquidated.
ยาวแล้ว ครับ
Hellborn barracks are liquidated.
จบแล้วมั้งเนี่ย
ต้นเกมไม่ยังเท่ เหี้ย เกมไม่มั่ว
ต้นเกมแม่งทำโคตรดีอ่ะ
มั่วหรือพวกมึงโง่กัน
The enemy is advancing.
ไม่ยศแหลกมันต้องออกของฟรีเองไม่น่าออกพวกรองเท้าวาร์ปก่อนออก
มึงบวกอีกทีมึงก็ชนะไอ้เหี้ยเมื่อกี้บอกมึงบอกให้มาแก๊งเดินตามกูมามึงไม่ให้มัน เหี้ย
The Legion have overrun a Hellborn FOB.
โคตรหยาบเลยสัตว์ นินจาโดนเป็นชุดอะ
The Hellborn barracks are liquidated.
รับบท carry ไปดิมึง
โอ้โห ใจมาก
เข้าไปใกล้กว่านี้แม่งมันบิงเข้ามาบวกก่อนอะ ไม่ถึงว่ะ อยู่ไกลแม่งก็ตันไม่โดนเนี่ยกู
เห็นหน้าโซติวได้ยืนฟรีตัวตีมันได้ยืน
โอ้ไม่รู้จัก กูยังลูก
โอ้โหดูดิมาบิดอน
Hellborn barracks are liquidated.
ตีอย่างแรงครับ
หยิบอายมาเม็ดนึง
เด็กๆไปน้อง
จบแล้วเหี้ย3ทางแล้ว ต้นเกมแม่งอย่างหล่ออ่ะท้ายเกมมาแม่งมั่วสัตว์ นินจาโดนด่าเลยครับผม เวล21แต่ไม่มีของตีอ่ะดูดิแล้วเทียบกับของไอเทมผมอ่ะ คนละเรื่องกันเลยนะ
เอาของนะมึงเอาของนะ มีปัญญามั้ง ยิงไม่อายกูไปไหนอะ
มีอายมาดิมีอายมาดิใครมีอายอ่ะ โถ่เอ
โอ้ยช้าจัง้วะ
ย
เว้ย
ก็มึงเห็นคลิปดันไหม
ไอสัตว์เอ้ย
กลับ
คลิปอ่ะดูคลิปที่บ้านด้วยดิ
อย่าไปไล่อย่าไปไล่กลับให้ตบอยู่แล้วกลับ
เวนเอ้ยคลิปแม่งก็จะตีบ้านแตกแล้ว โหลำพังเดียบ้านก็ไม่ไหวแล้ววะ
The Legion have overrun a Hellborn FOB. Hellborn
เรียบร้อยครับผม ไม่ไหวเว้ย จบแล้วครับเกมนี้ แพ้ไป โอ้โหทำดีทั้งเกมนะ แล้วแพ้แค่ ช็อตสองช็อตเนี้ยจบเลย โอเคครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะเกมนี้ก็แพ้ไปครับผมแต่แม่งสนุกอ่ะ โอเค
ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ part หน้าครับผม